วันนี้นะคะโบจะพาคุณผู้ชมค่ะมาชมคอนโดมิเนียมนะคะในฝั่งของปากน้ำกันบ้างค่ะใครที่กำลังมองหาทำเลดีๆในฝั่งปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการนะคะและก็ติด BTS ด้วยต้องโครงการนี้เลยค่ะโครงการทรอปิคาน่าที่โครงการแห่งนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยธรรมเจริญค่ะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองค่ะอย่างที่บอกไปเลยนะคะคุณผู้ชมว่าโครงการที่นี่เนี่ยเขาทำเลดีมากๆเลยเพราะว่าอยู่ใกล้กับ BTS สถานีเอราวัณนั่นเองค่ะและก็ยังอยู่ใกล้กับทางด่วนนะคะอย่างทางด่วนกาญจนาภิเษกค่ะก็จะลงตรงป้ายสุขุมวิทนะคะขึ้นตรงป้ายสุขุมวิทสะดวกมากๆเลยค่ะแล้วก็แวดล้อมไปด้วยร้านค้าร้านอาหารค่ะที่สำคัญเลยนะคะโครงการแห่งนี้เขาออกแบบมาเป็นสไตล์รีสอร์ทค่ะน่าอยู่มากๆเลยค่ะส่วนห้องที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมกันวันนี้นะคะจะอยู่ที่อาคาร B เดี๋ยวเราขึ้นไปชมด้านบนกันดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะโบก็พาคุณผู้ชมขึ้นมาชมด้านบนกันแล้วค่ะห้องที่พามาชมกันนี้นะคะจะอยู่ห้องเลขที่327ค่ะอยู่ที่อาคาร B ชั้น 7 เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้านในกันค่ะ สำหรับภายในห้องค่ะคุณผู้ชมเขาจะเป็นขนาด1ห้องนอนนะคะมี1ห้องน้ำด้วยกันค่ะและก็มีระเบียงห้องเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะชมทีละโซนเลยค่ะเข้ามาปุ๊บนะคะบริเวณซ้ายมือจะเป็นเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้เลยค่ะซึ่งเคาน์เตอร์ครัวที่นี่นะคะเขาให้แบบจัดเต็มเลยมีซิงค์อ่างล้างจานนะคะแล้วก็มีเตาไฟฟ้าให้ด้วยค่ะแล้วก็มีชั้นวางด้านบนนะคะที่คุณผู้ชมสามารถเก็บของได้อีกเยอะเลยค่ะถัดมาบริเวณฝั่งขวามือของตัวห้องเลยจะเป็นส่วนพื้นที่ของห้องน้ำนั่นเองค่ะห้องน้ำที่นี่นะคะจะมี1ห้องในการมีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งให้ด้วยค่ะและภายในห้องนอนนะคะในส่วนของพื้นที่ห้องนอนเนี่ยจะมีเคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะที่สามารถทำเป็นชั้นวางทีวีก็ได้หรือว่าใครจะวางของสะสมก็ได้เหมือนกันค่ะหรือว่าจะทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งก็ได้ค่ะส่วนด้านซ้ายมือนะคะลึกเข้าไปในตัวห้องค่ะก็จะเป็นส่วนพื้นที่นะคะที่เรา built-in ค่ะเป็นตู้เสื้อผ้าไซส์ขนาดใหญ่เลยสูงถึงเพดานห้องเลยค่ะและในห้องนี้นะคะก็จะมีฐานรองเตียงไว้ให้เรียบร้อยแล้วเพียงแค่ซื้อที่นอนมาก็สามารถวางนอนได้เลยค่ะและก็ห้องนี้นะคะพื้นที่ค่ะนอกจากเป็นพื้นที่ 29.04 ตารางเมตรก็จริงค่ะแต่ว่าคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะคะว่าเขาออกแบบตัวห้องเนี่ยให้ดูมีความกว้างค่ะเพราะว่านะคะติดกันจะเป็นส่วนพื้นที่ของระเบียงห้องนั่นเองค่ะซึ่งระเบียงห้องตรงนี้นะคะจะมีกระจกใสค่ะบานใหญ่ๆเลยเป็นประตูนะคะแล้วก็ออกไปที่ระเบียงห้องได้พื้นที่ระเบียงห้องเนี่ยกว้างมากๆเลยค่ะและที่สำคัญเลยตรงนี้นะคะทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้ตากผ้าก็ได้ค่ะวางเครื่องซักผ้าก็ยังมีพื้นที่ให้แบบเหลือๆเลยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการทรอปิคาน่าสมุทรปราการ โดยเริ่มต้นจากฟุตแลนด์ศรีนครินทร์ขับตรงไปยังถนนศรีนครินทร์ประมาณ 800 เมตรแล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนเทพารักษ์จากนั้นขับตรงไปอีก 3.9 กิโลเมตรแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนสุขุมวิทขับตรงไปอีก 2.2 กิโลเมตรแล้วกลับรถจากนั้นขับตรงไปอีก 300 เมตรโครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้ที่พามาชมการถูกใจกันไหมคะ ห้องนี้ต้องบอกว่าเป็นห้องที่วิวดีมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมติด BTS ด้วย แล้วก็ติดพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณด้วยนะคะ ใครที่สนใจเป็นเจ้าของห้องนี้ค่ะ อย่าลืมพิมพ์แชทหรือว่าทักคอมเมนต์เรามาได้เลยนะคะ และก่อนจากกันไปค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ ทั้ง Facebook YouTube และ TikTok ของเราค่ะ หรือถ้าใครอยากจะชมทรัพย์ที่มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ด้านนี้เลยค่ะ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้นะคะ ทั้ง Android และ iOS กับแอปพลิเคชันบ้านๆของเราค่ะ เรารวบรวมทรัพย์นะคะของแจมให้คุณผู้ชมเนี่ยได้เลือกง่ายๆเพียงแค่คลิกเดียวในแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ แล้ววันนี้หมดเวลาของโบแล้วนะคะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ